สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fight Club นะครับ วันนี้เราจะมาเปิด ที ดี Hololive นะครับ ที ดี Hololive ตอนนี้ที่ออกมาวันนี้นะครับ จะมี Gen ศูนย์นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เกมเมอร์ครับผม เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูซิว่าเปิด ที ดี อย่างละสองกล่องเนี่ย จะได้ลายเซ็นหรือ สาม อาร์ กันบ้างไหม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ไปมาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะ ที ดี จาก Gen ศูนย์ถึงเกมเมอร์เลยดีกว่าครับ แล้วก็เอากล่องออกมาแล้วจะได้เร็วขึ้นนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ลายเซ็นบ้างไหมนะครับ จาก สิบสี่ กล่องนะจ๊ะ โอ้โห สาม อาร์ นะครับ แตกหนึ่งนะครับ หนึ่งคาร์ตันมีทั้งหมด สี่สิบแปด กล่องนะฮะ แล้วทุก ที ดี เนี่ยเขาบอกว่าการันตีได้ สาม อาร์ แน่นอน แต่ว่าจะได้ลายเซ็นหรือเปล่านี่คือดวงล้วนๆนะครับ นี่นะฮะ เรามาดูกันว่า สิบสี่ กล่องจะมีลายเซ็นสักใบไหม อ้าว แตกสอง สาม อาร์ ครับผม โอเคครับ มาต่อที่ Gen หนึ่งนะครับ ต่อที่ Gen หนึ่งนะครับ โอ้โห แตกสาม เท่าที่ผมดูนะ ถ้า เอส พี มันออกมันน่าจะเป็นฟอยล์อยู่ข้างหลังอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้ามันออกกลางๆหรือบนๆนี่ไม่น่าจะเป็น เอส พี แน่นอน น่าเป็นแค่ สาม อาร์ นะฮะ ได้ไหม อย่าเพิ่งวิ่ง อย่าเพิ่งวิ่ง ไปวิ่งหลังๆ โอ้ย แตกสี่ อ่า ต่อมาเมื่อกี้ Gen ศูนย์ก็ Gen หนึ่งนะครับ ต่อมา Gen สองนะครับผม ครับ โอ้โห วิ่งมาละ อืม โอเค เออ จะออกสักใบไหม ครับ โอ้โห เออ อันนี้ Gen สามนะครับ Gen สามนะ นี่นะครับ โอ้โห โอ้โห ดูว่าอีกหก ที ดี ที่เหลือ จะรอดจะได้ เอส พี บ้างไหมนะฮะ ลายเซ็นนะ นึกภาพอะครับ ที ดี กล่องละ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ อืม โอ้โหสามอา นี่เราจะ นี่เรา Gen สี่แล้วนะเนี่ย ถึง Gen สี่แล้วนะเนี่ย โอ้โห ไหนปั๊มทอง เอส พี เดี๋ยวไปต่อที่ Gen ห้า แล้วก็เกมเมอร์กันดีกว่านะครับ ดูว่าเราจะได้หรือเปล่านะฮะ จะมีหรือเปล่า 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 จะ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 เฮ้ย เอ้าฟอยไปไหน ฟอยไปไหน
โอ้โห
โอ้โห
ถ้ามึงปั้นมึงก็ได้
ถาม นี่ฟอยมึงเหรอเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า อืม อืมฮึ
สาม
โอ้โห แตกอีกแล้ว เหลือแค่เกมเมอร์แล้วครับ ดูว่าลายเซ็นจะออกหรือเปล่า ฟอย โอ้โห เกือบถึง อีกนิดเดียวถึงลายเซ็นละ
สามอาเปลี่ยนง่ายๆสอง
อันนี้นะครับ เกมเมอร์ ที ดี สุดท้าย จาก สิบสี่ ที ดี นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะออก เอส เอฟ พี ให้หรือเปล่า ปั๊มทองไหม
อันนี้ดีกว่า
ปั๊มทองไหม
เอาปั้นก่อน
ปั๊มทองไหม โอ้ย ถ้าฟอยมาตรงกลางก็จบกัน โอเคครับ เปิดไปแล้วนะฮะ สิบสี่ ที ดี มัน ไม่มี เอส เอส พี เลยครับ ก็ ใครอยากสุ่มไปสุ่มได้นะครับ ตอนนี้ ที ดี กล่องละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ นะฮะ ก็ขอให้โชคดีครับทุกคน แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Fight Club ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บาย